มีแน่นอนค่ะ
โทรมาจากที่ไหนแล้ว
ค่ะคุณพี่น้องเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ทางแอป TikTok นะคะบริษัท TikTok อยู่
อ๋อไม่ ครับแล้วร้องเพลงชาติให้ผมฟังหน่อยได้ไหมมันเสียงคุณไม่ชัดไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
ดิฉัน
คุณ
ดิฉันเป็น
คนไทยหรือเปล่า
คนพี่ เป็นคนศรีสะเกษบานไผ่พัฒนาค่ะคุณพี่
ไหนลองร้องเพลงชาติให้ผมฟังก่อนไม่ใช่
แล้วก็คุณพี่คะ
ถ้าให้ผมแน่ใจว่าคุณเป็นคนไทยคุณลองร้องเพลงชาติให้ผมฟังก่อนเพราะว่าผมฟังคุณมันไม่ชัดเหมือนไม่ใช่คนไทยเลย
ฟัง อะไรนะคะ
ว่าเคยติดต่อเข้ามาเหรอครับ
คุณพี่รบกวนคุณพี่
ผมพูดฟังพูดไม่รู้เรื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องขึ้นไม่มีผมทอดแหอยู่
น้องขอเวลาคุณพี่ คุณพี่รบกวนฟังน้องก่อนเนาะเดี๋ยวน้องจะขอเวลาคุณพี่เพียง2
อ่า
นาทีอะค่ะคุณพี่จะมาแจ้งกิจกรรม
โอเค ได้
TikTok
ได้ได้ได้
ค่ะตรงนี้ ไม่ทราบว่าปกติแล้วเนี่ยคุณพี่อะค่ะเคยมีการเข้ามาเล่นแอป TikTok บ่อยไหม
ก็เล่นผมก็ดูทุกตอนเย็นเลยตอนกลางคืนด้วย
ค่ะคุณพี่คือที่หนูติดต่อไปหาคุณพี่เนี่ยเพราะว่าทาง TikTok ตอนเนี้ยเขามีกิจกรรมค่ะคุณพี่คือเขาต้องการผู้เข้าร่วมหารายได้เสริมค่ะคุณพี่
โอ้
กิจกรรมง่ายๆคือแค่คุณพี่เนี่ยเข้ามาช่วยกด ถูกใจกดติดตามค่ะคุณพี่คลิปวิดีโอสั้นๆโฆษณาต่างๆสินค้าต่างๆให้กับทาง TikTok นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ทางเราก็จะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่เป็นคลิปคลิปละ30-50 บาทต่อหนึ่งคลิปอะค่ะคุณพี่
โอ
ราย้ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณพี่สะดวกในการทำเฉลี่ยรายได้แล้วเนี่ยก็ตกเป็นวันละ500 บาท1,000 บาทนะคะ
โอ้ได้
รายได้ตรงนี้ค่ะ
พันเหรอ
อะไรนะคะ
ได้รายได้ต่อวันเหรอครับ
ใช่ค่ะ500 บาทไปถึง1,000 บาทต่อวันค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณพี่เป็นคนสะดวกในการทำอะค่ะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะส่วนรายได้คุณพี่ทางน้องก็จะโอนให้คุณพี่เนี่ยเป็นวันต่อวัน กิจกรรมนี้รับรองได้คุณพี่ไม่ได้เสียค่าสมัครคุณพี่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ อ๋อ
ทางน้องต้องการเพียงยอดวิวให้กับทางคลิปวิดีโอกับทางร้านค้าเนาะคุณพี่
ครับอ๋อครับครับ ต้องทำยังไง
ค่ะ อันดับแรกคุณพี่เล่นไลน์ไหม
ก็เล่นเล่นเล่นมีต้อง add เบอร์แล้วขึ้นเลยถ้า
ค่ะ
add เบอร์ผมนะ
คุณพี่ฟังหนูก่อนเนาะ
ครับ
คุณพี่ตรงนี้ให้คุณพี่เป็นคน add หนูอะค่ะให้น้อง
ได้
add ไม่ได้เพราะว่าทางน้องเนี่ยมีเบอร์คุณที่สมัครเข้ามาเล่น TikTok เนาะซึ่งทางพนักงานไม่สามารถ
เฮ้ย
add กับคุณพี่ได้ดังนั้นให้คุณพี่เป็นคน add ทางน้องอะค่ะคุณพี่เข้าไปหน้าไลน์ของคุณพี่ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะบอก
อ๋อ
ID ไลน์ให้
อ๋อครับได้ได้ แล้วมันมีรายได้แน่นอนหรือเปล่าแน่นอนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่โทรมาจากที่ไหนแล้ว
มีแน่นอนค่ะ ค่ะ คุณพี่ น้องเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ทางแอป TikTok
อ๋อ ไม่ ไม่ ครับ แล้วร้องเพลงชาติให้ผมฟังหน่อยได้ไหม มันเสียงคุณไม่ชัด ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
ดิฉัน
คุณคนไทยหรือเปล่า
คุณพี่เป็นคนศรีสะเกษ บ้านไผ่พัฒนาค่ะ
ไหนลองร้องเพลงชาติให้ผมฟังก่อน ไม่ใช่ ถ้าให้ผมแน่ใจว่าคุณเป็นคนไทย คุณลองร้องเพลงชาติให้ผมฟังก่อน เพราะว่าผมฟังคุณมันไม่ชัด เหมือนไม่ใช่คนไทยเลย ไหนลอง ร้อง
นี้
ร้อง
ฟังก่อน
ไม่ ไม่
เดี๋ยวน้องเล่าให้ฟังก่อน ฟังก่อน
ไม่ คุณต้องร้องให้ผมฟัง ให้ผมแน่ใจก่อนสิ ถ้าคุณเป็นคนไทยจริง ผมจะแอดไลน์คุณไปเลย เพราะผมก็อยากมีรายได้
ไม่ได้ไปขอร้องให้คุณพี่ ผม ถ้าคุณพี่ไม่สนใจหารายได้เสริม ดิฉันก็ไม่ได้ไปขอร้องคุณพี่
ไม่ ผมก็อยากได้ยินไงว่าใช่คนไทยจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นคน น้องเป็นคน
ระวัง ระวังจมน้ำตายนะ
ไม่ใช่ คุณเป็น พูดไทยก็ไม่ชัดอ่ะ จะมาหลอกอ้ายเสมอ่ะ เออ บอกให้ร้องเพลงชาติไทยให้ฟังหน่อย ถ้าร้องชัด อ้ายเสมแอดไลน์ไปเลย อ้ายเสมก็อยากมีรายได้วันละ 500 วันพันนะ ได้ค่าก็ยังดีนะ อันนี้บอกให้ร้องเพลงชาติบอกไม่ได้ งงเลย เนี่ย คอลเซ็นเตอร์ระวังไว้นะครับ นี่เจอสดๆ เจอสดๆ จริงๆ นะ อ้ายเสมกำลังจะไปทอดแหนะ โทรขึ้นมา ของจริงนะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะ ไปก่อน ระวังไว้ให้ดีนะ FC ทั้งหลายครับ